มันไม่แหกแต่ว่ากระเบื้องแตก แล้วใครก็ได้ช่วยไปเรียกช่างมาซ่อมหน่อย เคคิวแม่งเดินไม่ตรงไอ้เหี้ยนี่แม่งแดกน้ำท่อมบ่อย มายืนงงๆ เดี๋ยวเอาส้นตีนเข้าชนหน้า ผมสุดจะทนแล้วให้ผมมาแรปกับคนบ้า ถ้าอยากชนะ ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยแกของกูจะฆ่ามึงและฟาดหน้ามึงด้วยถ้วยแชมป์
เชี่ยสุดตีน สุดตีน ขอโทษนะครับไม่เสียเวลาครับขอเสียงให้เคคิวหน่อย
ยาว ถ้าผมพูดว่าเค ให้คุณพูดว่าคิว เค เค ถ้าผมพูดว่ายังคุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ยังไม่แรปอีก เฮ้ยยังโอมทำไมมันต้องซี่เก๊กวะ มึงขี้ออกมาเป็นก้อนหรือว่ามึงขี้ออกมาเป็นเม็ด